สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม
มาพบมาพอกันอีกคือเก่านะคะ พี่น้องคะในส่วนของตำลาว คุณพ่อสวัสดิ์ชัยภูมินะคะ
พอสวัสดิ์แล้วงดไปจักงวดแล้วเหรอ
งดไปอยู่ประมาณสองสามงวด
ครับ
ค่ะ
ช่วงบ่เขาเราก็เลยพัก
วันนี้ มันสิเป็นจังสั่นละคันบ่เขาแน่เพิ่นก็ย่าน FC
พักปรับปรุง
เบิดเงินนำหลายเนาะเพิ่นก็เลยขอหยุดพักปรับปรุงบาดนี้พ่อเราบอกว่าพร้อมแล้วนะคะ
ครับ
พร้อมแล้ว
ครับ
พร้อมปล่อยแนวทางตำราวันนี้นะคะ วันพุธที่
ครับ
29 มกราคม 2568 นะคะ พี่น้องคะ
ในโอกาสนี้ก็ขออนุญาตแจ้งข่าวนะครับ ปูขู่ขัน หยุดปรับปรุงเด้อพี่น้องสองสามงวดพุ่นละแจ้งข่าวทุกคลิปทุกคลิปไปนะครับ
เดี๋ยวเราพร้อมมือใดเราก็สิก็เฮาก็สิเห็นคลิปดอกเนาะพอเฮียเนาะ
เพราะว่า ครับ
ค่ะ ค่ะ
เราบอกว่าเราย่าน FC คิดนำ FC หลายนะครับย่าน FC เสียเงินเสียทองหลายนะครับ
ที่จริงเราก็มาออกมาออกทางช่องสองงวด
สองงวด
ค่ะ
งวดที่หนึ่งเขา
เข้างวดที่สองบ่เข้าเราก็พักเลย
ครับ หักเลย
เนาะพี่น้องแต่ว่าทางช่องเดือนเราก็ว่าสิบสี่สิบห้างวด
ครับ
มาแล้วล่ะ
ครับ
พอมาวางแนวทางทางช่องพลอยห้าเมลัดนี่ก็สองงวดเท่านั้นนะคะ งวดที่สองมาหลุดเราก็เลยว่า เอาขอพักก่อนเด้อญาติโยมเอ้ยคืดน้ำเป็นห่วงน้ำ FC ว่าซั่น
ครับ
นะคะ
ซึ่งในคลิปนี้เกี่ยวแก่กับแนวทางตามเล่าพ่อสวัสดิ์
ชัยภูมิ
ชัยภูมินะครับผม
หรือว่าผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะคะ
ผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะครับ เลขระวัง
เลขตัวระวังเราก็แม่นดีเป๊ะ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 
แม่นมากอยู่ดิ อืม เป๊ะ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 ผมดิ
อ่า คันว่าระวังตัว
หลังจากที่ว่าเขามาสองสองงวดสามงวดแล้วก็หยุด
อืม
พักปรับปรุงนะครับ เอาขออนุญาตทักทายครับพี่ซี่ไปจักหน้อยก่อนเนาะคอยไปฟังจากปากพ่อสวัสดนะครับผม
ค่อยไปฟัง จ้ะเอาพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องพลอยห้าแม่รัดแน่นะคะบ่ว่าจะเป็นทาง Facebook รัตมณีชาแนลทาง YouTube รัตมณีชาแนลพ่อเฮฮาพารวยนะคะเฮฮาพารวยเอาฝากพี่น้อง FC ซอยเข้าไปให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แน่เนาะค่ะพ่อเฮฮาเนาะ
ครับ
เอาป่านนี้เฮามาไปฟัง แนวทางตัวเลขตำราวันนี้จากคุณพ่อสวัสดิ์ชัยภูมิน้องปันเลยนะคะ ว่าเราจะมีตัวใดให้ตัวใดเป็นตัวระวังให้พี่น้อง FC ค่ะ
ครับ ไปฟังนั่งกันเลยครับ พร้อมๆกันเลยครับผมครับพ่อ
ฮัลโหลค่ะ
จ้า
พ่อหวัดดีค่ะ
หมอเธอด่วนๆเนื้อได้ขวัญเนื้อ
มาด่วนๆโอ้หายหายเงียบไปจักงวดค่ะพ่อ
ครับ ครับ สี่บ่
เอาพ่อคือสัญญาณบ่ชัดแท้พ่อพ่อย่างหาสัญญาณแหน่ค่ะ
โต
อืมบ้านนี่พี่น้อง FC เป็นยังไงเนาะบ้านนี่
เป็นแนวนั้น
ว่าบางใดเนี่ยมันก็ตัวเดียวกับของเพิ่นมันก็บ่ถือดอกแต่ว่าหนังสือเคยฝัน
โอ้ครับ
ว่าเก้าสองนั่นของพ่อเองพ่อให้เขาไปเก้าสองกับหนึ่งสี่สองพอวันที่ส่งตัวบอกว่าลองมึงไปคนหน้าว่าซั่นดอก
โอ้ยคือล่มแท้
ลองอีกจักหน่อยก่อนนะที
ของรถ
ล่มที่หัวง่าย
ฮะ
สำหรับมื้อนี้
รอรอไปคนหน้าว่าซั่นดอกพ่อเดี๋ยวมันว่าเขากับมึงคืนอีกก็เลยมาฝันอีก มันเอาเตามาเห็นอยู่บ้านพ่อเมื่อคืนน่ะแต่ว่าพอบอกเรียกตัวบอกพ่อเอาเรียกฝัน
โอ้
อ๋อ ฝัน
บ่เอาเลขฝันแม่นบ่พ่อ
เออ ครับ
บ่มาเลขคำนวณแม่นบ่
บอกคำนวณว่าเอา
คำนวณบ่เอา
เอาแต่คน
มันบ่เข้าบ่พ่อ
เอาแต่ฝันแล้วก็มันยังบ่หลายคู่
เพราะว่าฝันพ่อเนี่ยเขาดีแม่นบ่ครับ หลังจากที่บ่ได้ให้พวกผมมาสองสามงวดน่ะ
โอ้ยก็เข้าสูงงวดเอารถ
ปาด
ฝันงวดออกศูนย์ห้านี่ครับบ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งศูนย์ห้าก็ออกศูนย์ห้าเต็มเต็ม
ครับผม
ๆว่าที่ส่งไปกับว้ารอไปดูอีกคนหน้าเมื่อออกเมื่อก่อนนี่กับ อายุเขาห้าสิบแปดปี
ครับ
ผู้ไปบุ้งไปถามเขาแล้วห้าสิบเจ็ดปี
ครับ
โอ้ยมันพอชัดเจนก็แล้วมาส่งมันก็ออกห้าแปดนี่แหละ
อืม
หานี่
ครับผม
เอาเอาเอามันหาคนอยากเอาไปซื้อเนาะ
ครับ ฝันว่าจังไดพ่อฝันว่าจังได
ฝันว่าอดีตผู้ซอยคนนี้บ้านน่ะ แล้วไปขายลอตเตอรี่อยุคพุทธสมุทรปราการพวกน่ะ
ครับ
ฝันว่าเราจัดงานอยู่หน้าบ้านเราเต็มบ้านเลขที่เราสองศูนย์สองแต่เบื้องสวยๆเนี่ย
ครับผม
เขาได้ไปเบิ้งเขามาบอกได้เท่าเกิดที่โทรหาได้เท่าคุณเร็ว
ครับ
อายุเราหกสิบสองปี
ครับ
บ้านเลขที่เราสองศูนย์สอง
บ้านเลขที่สองศูนย์สอง
ครับ
เขียน เขียนเลยมันว่าพ่อสองศูนย์สองนี่
เขียนเลย
สองศูนย์สอง
บัดนี้พอเอาเลขเด่นประจำวันนี่คือมันเด่นสี่
ครับ
พอเลยมันจับใจน่ะฮะเตรียมลงครูเด้อเตรียมหนักครูเลยน่ะ
เอ็นซีบ่พ่อ
เด่นสี่
เด่นสี่
จับคู่ก็ได้หกสองอายุเรา
ครับจับคู่หกสอง
เอาเอาสามตัวก้อนบ่พ่อ
เอาสามตัวก้อนพ่อ
สามตัวก็สองศูนย์สองกันแล้ว
สองศูนย์สอง
ครับ
สองศูนย์สอง
จับคู่สองตัวก็หกสอง
หกสอง
สี่หก
สี่หก
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
สองสอง
สองสอง
สี่สอง
สี่สอง
จบกันมีเท่านั้น
มีเท่านั้น ตัวใดบาทนี่ตัวเด่นตัวเน้นพ่อ
ซ้ำกันน่ะ
ซ้ำกัน
ซ้ำกันขีดเส้นใต้หมดทุกตัว
บ่บ่ซ้ำได้สี่หกกับสี่สอง
นะ
หกสองศูนย์สองสองสองนี่เท่ากันเลย
ค่ะ
ตัวใดแน่ก็พ่อ
หกสองศูนย์สองสองสอง
หกสองศูนย์สองสองสอง
ผู้คนซื้อคนที่กลับมาตรงเนาะศูนย์สองน่ะ
ครับ คือเดี๋ยวนี้พ่อมักซ้ำกันเลยแมันบ่
มักซ้ำกันเลยความฝันเนี่ยมักตามนี่เลยเลย
ครับ
พิเศษพิเศษตัวระวังเด้พ่อ
บ่ให้มีตัวระวังเอาตามนี่เลย
เอาตามนี่
โอ
เพราะความฝัน
เลย
้ย ตัวระวังบ่มีแล้ว
ครับ
อืม จัดเต็มเลยพี่น้อง
จะเต็ม
อ่ะ ตัวเลขมาบ่านี้แล้วมานี่
บ่บ่มีตัวขีดเส้นใต้บ่มีตัวเด่นตัวเด่น
บ่มีมีเด็กๆมักขีดเส้นใต้ก็มีหกสองศูนย์สองสองสอง
หก หกสองศูนย์สองสองสอง
ครับ
ถ้าสิขีดเส้นใต้หกสองศูนย์สองสองสองเนี่ย
ครับ
เอาโอ้
เอาอีกมา
หน่อยๆแค่นๆนี้ลีตัวบาทนี่
น้อยๆแคนๆเอาขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับพ่อครับเบอร์แรงมันๆกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ จ้าจ้า
ครับ
อาโชคดีเด้อ
ครับผม
ให้ FC กดให้หลายๆเด้อ
ครับขอบคุณครับพ่อขอบคุณมากๆเลยนะครับ
หลายถึงอะไร พอคิดว่าถึงแน่นอน
ครับพ่อคิดว่าถึงแน่นอนเมื่อนี่
ครับ
โอ้เด็ดเป็นเด็ดพี่น้องบ้านนี่
อ้าวคือล่มแท้
เด็ดเป็นเด็ดเลยเอาเร็วๆเร็วๆ
ล่มล่มขออภัยด้วยพี่น้อง
เอาขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับ ผมเอาพี่น้องเบิ่งตัวเลขเลยบ้านนี่ครับ
ครับครับ
ตัดสายแล้ว <laughs> เอาพี่น้องครับ ขออนุญาตตัดสายคุณพ่อเด้อนะครับ เพราะว่า
ทั้งล่มก็มาแห้ง
ร่มกับมาแห้ง
คือสิเสียงล่มบึดๆอยู่เนาะ
เอาเห็นชัดเจนบ่พี่น้องครับ
บ่เหลี่ยมดอกเนาะ
ชัดเจนบ่นะครับ พ่อสวัสดิ์ชัยภูมิฝันเด็ดฝันเด่นนะครับ ผมถูกมาหลายงวดแล้วเราบ่ได้ให้ซื่อๆนะครับสำหรับมื้อนี้เราอื้อมาสั่นเอาจัดหนักเลยจัดจัดหนักจัดเต็มเห็นบ่ล่ะพี่น้องคือมันเอ่อแดดโพดบ่
เหลี่ยมตาเนาะ
ถอยมาอีกนิดก็ได้ เออ ถอยตัวเลขเข้ามาห่มเนี่ยหยับตัวเลขเข้ามาห่ม
โอ้พี่อะ
อืม อยู่ใต้ห่มบักพร้าวแล้วพี่น้องพ่อใหญ่ห้าปลูกบักพร้าว
ต้องหนาว มันพ่ออยู่กลางเดือน
อ่าพี่น้องแคปหน้าจอทันทีนะครับ ผมตามเราพ่อสวัสดิ์ชัยภูมิ แม่นมากแม่นมากเราก็แม่นอยู่ตลอดครับพี่น้อง แต่ว่าขันว่าเราบ่แม่นเราก็หยุดโลดนะครับบัดนี้ให้อีกแล้วนะครับ ผมเอาตามนี้ตามนั่นเด้อพี่น้องเด้อมันมันๆกันนะครับมื้อแรงสองทุ่มครึ่งรวยกันนะครับถ่ายคลิปแล้วพี่น้องโชคดีกันครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ